เก็บเงาะเนาะปัญหาก็คือ เข้าห้องไม่ได้เนาะ ล็อกห้อง หมู่ล็อกห้องปะเนาะหมู่ไป แงะประตู แงะป่องเกมก็แงะไม่ได้เนาะล็อกข้างในเขา ก็ เลยจำเป็นต้องรอเนาะ นั่งรอ ไปไหนมา
ผมไปซื้อโทรศัพท์มาครับท่านผู้ชม
กุญแจห้องมาแล้วโอ้โห กลับจากใต้สบายดีพี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนเนาะ หากมาจะเก็บเงาะทุกคนนี่ มาจะเก็บเงาะ ตื่นเช้าไปเก็บเงาะแต่เช้าเจ็ดแปดโมงนี่แหละ ประมาณเจ็ดโมงนี่แหละเนาะ ตื่นเช้า เฮามาแต่เก็บเงาะเก็บเงาะเนาะปัญหาก็คือ เข้าห้องไม่ได้เนาะ ล็อกห้อง หมู่ล็อกห้องปะเนาะหมู่ไป บิ๊กซีว่าซั่นเสร็จฮะ เข้าห้องไม่ได้ทุกคน แงะประตู แงะป่องเกมก็แงะไม่ได้เนาะล็อกข้างในเขา ก็ เลยจำเป็นต้องรอเนาะ รอหมู่มาก่อนเนาะ โอ้ กินเงาะทาเนาะ นั่งนั่ง นั่งกินนั่งกินมะเงาะทาหมู่มาเนาะ เบ้าดีเจเพิ่นไป บิ๊กซี่ล็อกห้องปะเนาะแจมีลูกเดียวเลยเนาะ เฮามาแต่เก็บเงาะละเข้าห้องไม่ได้ ชิบหายแล้วทุกคน กินมะเงาะทา กินมะเงาะทา มะเงาะ มะเงาะเฮา วันหยุดก็เลย เขามาส่วนไปเก็บเงาะก็เลยไปเก็บน้ำเขาเนาะ ตอนมาเก็บบ่ได้ถ่ายเบิ่งเนาะมัน ฝนตก อืม ปัญหาก็คือนั่งกินมะเงาะท่า ติดไหม
เฮียเฮียกิน นั่นถ้าไปเก็บตั้งแต่สองสามชั่วโมงที่แล้วน่าจะได้นะ อันนี้เฮียกินได้หลายตัว ลงไปนี่เห็นเลยกำลังจะกินหมดตัวพอดีปลาอะไรนี่ตาน่ะ
หืม
ปลาอะไรนี่
นี่พยายามมองมาทุกคน
เฮียนั่นมันชนมองมันนั่นมองแหกหมดไปนั่น เซ็งเลย
มองปลานิล ปลานิลน้อย เขาเรียกปลาอะไรนี่
ไม่รู้ปลาทะเลตรงไหน
ปลาขี้ตังหรือเปล่า
ปลากีตังไม่ลายแบบนี้ไหม
ปลาขี้ตังหรือปลาขี้กางนี่แหละไม่รู้ เขาเรียกปลาอะไรไม่รู้นี่
ปลาเร่ ปลาเร่ ถ้าถ้า
มาแล้วทุกคน กุญแจห้องเรามาแล้ว
แก้ว
นั่งรอ ไปไหนมา
ผมไปซื้อโทรศัพท์มาครับท่านผู้ชม
กุญแจห้องมาแล้วโอ้โห
มาแต่หึง
เพิ่งเติบเลย
มางออีกแล้วเหรอ
สิแตกไปเถอะ
มางอเต็มห้องเต็มเลย
ไปซื้อโทรศัพท์มานะฮะ เพิ่นไปซื้อโทรศัพท์มาพี่น้องเอ้ย
ซื้อให้ เอฟ ซี
ซื้อโทรศัพท์มาแล้ว
โอ้โหมองใหม่ปลาเต็มเลย
ดูโทรศัพท์
ปลาก็มีเหี้ยแล้วมีนะ ชนโมงขาดหมดเลย
เฮีย
เออ
เฮียก็เข้ามองเหรอ
มันกินปลา
มันเฮียมากเลยเนาะ
vivo
เหี้ยตามชื่อเลย
เฮียจริงๆ
วาย สาม เอส
กินบ่ปลานะ กินบ่
โอ้ย
นะครับ ก็ เข้ามาห้องแล้ว ทุกคนเนาะเราก็ได้จีได้จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะเรา มาแล้วก็ถ้ากุญแจมากุญแจมาก็เปิดห้องมาแล้วก็ อาบน้ำเนาะอาบน้ำยาแล้วก็ กินข้าว กินข้าวยาแล้วก็สินอนนะบัดนี้จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ไว้เจอกัน ไว้เจอกันอีกคลิปหน้าเนาะเดี๋ยว ไว้เจอกันอีกคลิปหน้าเนาะ อย่าลืมฝาก กดไลค์กดแชร์ให้เราไว้เนาะ กดติดตามเนาะ เพื่อเป็น เฮ็ดให้กำลัง เรามีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ โอเคเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนเนาะ